สนับสนุนโดย ไพรเวท คาร์เร้นท์ รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา จอห์น ลอเลอร์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินของฟอร์ด ได้กล่าวว่าประเทศไทยจะเป็นฐานการผลิต Ford Ranger และ Ford Everest โดยจะกลายเป็นศูนย์กลางในการผลิตเวอร์ชั่นไฟฟ้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวา และก่อนหน้านี้ทาง Ford ได้จดสิทธิบัตรชื่อใหม่ของ Ford Ranger Lightning และ Maverick Lightning ซึ่งแน่นอนว่ามันคือกระบะไฟฟ้า และชื่อดังกล่าวได้เผยแพร่ในสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งสหภาพยุโรปแล้ว ซึ่งกระบะขนาดกลางอย่าง Ford Ranger ได้จำหน่ายในหลายประเทศทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ ทำให้ต้องมีการปรับปรุง และยิ่งในโซนยุโรปได้เตรียมการปรับเปลี่ยนมาตรฐานเป็นยูโรเซเว่น ทำให้เครื่องยนต์สันดาปแบบเดิมๆเริ่มหายไป และถูกแทนที่ด้วยไฮบริด ปลั๊กอินไฮบริด และไฟฟ้า โดย Ford ประกาศว่าพร้อมแล้วสำหรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าจำนวนมาก ภายใต้ ห้า แพลตฟอร์ม อี วี ที่มีความหลากหลายและยืดหยุ่น โดยที่รองรับทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหลัง และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ บี อี วี โดยตั้งเป้าจะสามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากกว่า แปดแสน คันต่อปี ส่วนในด้านของแบตเตอรี่ Ford ได้ร่วมทุนกับ Blue Oval เอส เค ที่สร้างเซลล์แบตเตอรี่ในโรงงานสองแห่งที่สหรัฐอเมริกา นอกจากนี้บริษัทยังเปิดเผยถึงแผนสำหรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนบูสต์และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตหรือ Iron Boost Pro และแบตเตอรี่ Solid State ในราคาประหยัด ซึ่งรวมเทคโนโลยี Solid Power และเทคโนโลยีทางวิศวกรรมของ Ford เข้าไว้ด้วยกัน และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายจิม ฟารี ประธานและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Ford Motor Company ได้เยี่ยมชมโรงงาน Ford Thailand Manufacturing เอฟ ที เอ็ม และโรงงาน Auto Allied ประเทศไทย เอ ที ที ในจังหวัดระยอง เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นฐานการผลิตหลักในการผลิตรถยนต์กระบะ Ford Ranger Generation ใหม่ และรถยนต์นั่งอเนกประสงค์ Ford Everest Generation ใหม่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำบทบาทของประเทศไทยในฐานะตลาดสำคัญและศูนย์กลางในการผลิตและส่งออกรถยนต์ในระดับโลกของ ฟอร์ด และ Ford Motor Company ยังเป็นหนึ่งในบริษัทยานยนต์ผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดรายหนึ่งของประเทศไทย ด้วยมูลค่าการลงทุนสะสมรวมกว่า สามพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว หนึ่งแสนล้านบาท โดยผ่านโรงงาน เอฟ ที เอ็ม และ เอ ที ที เพื่อส่งมอบรถยนต์คุณภาพชั้นนำระดับโลกสู่ผู้บริโภคทั้งในประเทศไทยและตลาดทั่วโลก ควบคู่กับการขับเคลื่อนโอกาสในการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทย อย่างไรก็ตาม เราคงต้องติดตามกันต่อไปว่ากระบะไฟฟ้าคันแรกของประเทศไทยอย่าง Ford Ranger Lightning EV กระบะไฟฟ้าในตระกูล เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จะเริ่มขึ้นเมื่อใดกันแน่ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ